ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเอาไว้ในมงคลสูตรว่า สิปปัญจะเอตัมมังคลมุตตมัง แปลถอดความว่า ความเป็นผู้มีศิลปะ เป็นมงคลอย่างยิ่ง ความเป็นผู้มีศิลปะนั้น อยู่ กับทุกสาขาอาชีพ ว่ากันว่าคนที่มีศิลปะ มักมีชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่ง พิเศษ กว่าคนอื่น อย่างน้อยๆก็เป็นประโยชน์กับวิถีชีวิตยิ่งใหญ่ไพศาล ไม่ว่าจะเป็นสาขาใดๆก็ตามแต่ต้องมีศิลปะ ถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิต เช่นอาหารในวันนี้ เป็นต้มยำปลาทู เป็นปลาทูทอด เป็นผักจิ้มน้ำพริกกะปิ ต้องอาศัยศิลปะ ในการทำอาหาร แม้กระทั่งต้มข้าวต้ม ก็ต้มธรรมดาไม่อร่อย ต้องใส่ข้าวเหนียวไปกำมือหนึ่ง ข้าวต้มถึงจะมียาง รสชาติอร่อย เพิ่มขึ้นทันทีเลย ศิลปะของชีวิตของคนก็เฉกเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งต้มยำปลาทูก็ดี ทำยังไงจะมีรสชาติ ขิงต้มน้ำให้เดือดเอาขิงเอาข่าเอาตะไคร้ใบมะกรูด ใส่เข้าไปเลย นอกจากนี้เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ใส่มันดันเข้าไป มันจะมีรสชาติสุดยอดเลยนะ คล่องคอ แล้วก็เพิ่มรสชาติดังกล่าวแล้ว น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนากับท่านผู้มีศิลปะในวันนี้ นั่นก็คือ คุณพนิดา ลิ้มถาวรวงศ์ สุภาพสตรีท่านนี้ เป็นคนที่มีศิลปะ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนายิ่งนัก อยู่ที่บริษัท ถาวรวิศวโยธาจำกัด รับเหมาก่อสร้าง มีวิธีคิด มีวิสัยทัศน์ มีมนุษยสัมพันธ์ เข้าคนได้ทุกที่ ทำงานสังคมได้สุดยอด ต้องขออนุโมทนาคุณพนิดาลิ้มถาวรวงศ์ยิ่งนัก ยิ่งไปกว่านั้น ได้รับความกรุณากับ นายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต และแพทย์หญิงสุภจีศรีเกต แห่งอะคิลิสไลท์ แห่งอะคิลิสไลท์ ตั้งใจที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อทวนศรีเกตดังกล่าวแล้ว ต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับคุณหมอทั้งสอง เป็นผู้มีศิลปะในการใช้ศิลปะทางการแพทย์ เรียกว่าอะคิลิสไลท์ มีชีวิตอย่างไร ซึ่ง เจ็บป่วยอยู่แล้ว แต่ไม่เพิ่มความเจ็บปวด มากขึ้นต้องทำยังไง เป็นโจทย์ที่คุณหมอทั้งสอง ใช้บริหาร ใช้จัดการ ใช้การดูแลเกี่ยวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเสมอ ต้องขออนุโมทนายิ่งนัก วันนี้มีต้มยำปลาทูมีปลาทูทอด มีน้ำส้มคั้น ขอบุญทั้งหมดทั้งมวลจงบังเกิดขึ้น กับคุณพนิดา ลิ้มถาวรวงศ์ และบริษัท ถาวรวิศวโยธาจำกัด เป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้าง กับคุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิต แพทย์หญิงสุภจีศรีเกต แห่งอะคริสไลท์ คุณหมอ ผู้ใช้ศิลปะ ในการเยียวยารักษาคนไข้ อย่างมีศิลปะ ยิ่งไปกว่านั้น คุณแม่มานุทองเจริญ ซึ่งมีศรัทธายิ่งนักเสมอต้นเสมอปลาย มีศิลปะในการดำรงชีวิต ให้ชีวิต มีรสชาติ เติมความสนุกสนาน เติมความเป็นกันเอง เติมความเป็นพี่เป็นน้อง เติมความรักเข้าไป กลายเป็นศิลปะ ของชีวิตที่น่าอนุโมทนา สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตสมิง รัตนตมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จ กับบริษัทถาวรวิศวโยธา คุณพนิดาลิ้มถาวรวงศ์ นายแพทย์ฉัตรชัย ศรีบัณฑิต คุณสุภจีศรีเกต คุณหมอสุภจีศรีเกต คุณแม่มานุทองเจริญทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี